เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ข้อยสิพาไปเบิ่งบักอันนี้มันเฮ็ดงานอยู่จั่งใด ไปเบิ่งมันความเฮ็ดงานอยู่แบบใดครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางเฟซบุ๊กบอล กิตตินันท์ และกับช่องยูทูบกิตตินันท์ จันทร์ ออฟฟิเชียลนะครับ ขอบพระคุณผู้ติดตาม 10,000 กว่าคนนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ว่าเขาเฮ็ดงานจั่งใด นี่จะเป็นอู่ผมนะครับ พี่น้องครับ อู่ครับ อู่นะครับ เป็นอู่โชคอำนวยนะครับ พี่น้องครับ สนใจติดต่อช่าง ก็คอมเมนต์มาหาผมได้เลยครับ รับได้ทุกระบบครับ บ่ว่าจะเป็นรถต่ำทางใด แก่มาทางใดครับ ก็รับทุกสถานการณ์ครับพี่น้องครับ เอางานมาให้ผมเด้อ <laughs> เบิ่งครับ ไปเบิ่งครับว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด เบิ่งอู่ ไปเบิ่งอู่ช่างอุ๋ยครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้นำกันเด้ อยู่หากันและกันครับ เบิ่งก่อน เขาอยู่จั่งใด เบิ่ง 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 สัมภาษณ์มัน ไปสัมภาษณ์มันก่อน ว่ามันได้บ่น้อ มันเฮ็ดงานบ่ มันตั๋วบ่หมอนี่ นี่รถคันดำ ป๊าด โอ้ ของแท้ ของแท้เนาะ เหนือศาสตร์มา ห่านี่ เหนือศาสตร์มา ดู มันเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเอ้ย
บ้าบ่ บ้า
บ้า เป็นจั่งซี้ละบ้า บ่ได้เป็นง่ายหรอกว่า
นี่ นี่
ดู ดู เบิ่ง เบิ่งผู้ใหญ่นี่ทำงานครับ อุ้ย เลขงามครับ มื้อนี้มันสิออก 82 นะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ซื้อแล้วเจ้าเลขมื้อนี้ ครับ ครับ ทางน้อยไปงานนะครับ ไปงานหนองวัวซอ จังหวัดอุดรครับ บ้านน้ำพูนครับพี่น้อง คืนนี้เจอกันกับศิวนัทออนทัวร์นะครับ สน.ศิวนัทออนทัวร์ พรุ่งนี้เจอกันปู่น้องอ้อ น้องดวงตะวันมิวสิกนะครับ พี่น้องครับ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ สนใจติดต่องานการแสดงหมอลำได้เลยนะครับ ดวงตะวันนะครับ 0807486960 นะครับ พี่น้องครับ หรือบุษบามิวสิกนะครับ 0872222523 นะครับ พี่น้องครับ รอบๆ บ้าน อย่าลืมรับใช้บริการบุษบามิวสิกด้วยนะครับ แล้วก็ดวงตะวันมิวสิกด้วยนะครับ แต่คืนนี้เจอกันที่หนองวัวซอนะครับ บ้านน้ำพูน อำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ พี่น้องครับ พบกับศิวนัทออนทัวร์นะครับ พี่น้องครับ หมอลำเสียงเสน่ห์ครับ พี่น้องครับ เสน่ห์แฮงหลายครับ เอาพี่น้องครับ หลายบ่หลาย ประมาณส่ำนี้ละ รอบๆ ก็พอ หกเกิน ค่อยว่างครับ เอา บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากกดแชร์ ซับสไครบ์ให้บอล กิตตินันท์ ฝากกดติดตามทางเพจกิตตินันท์จันชาออฟฟิเชียล แล้วก็บอล กิตตินันท์แฟนเพจนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านครับ